ก็ถูกทวงถามบ่อยนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีตัวน้อยสำหรับคู่รักนะฮะคุณจุ๋ย วรัทยาแล้วก็หนุ่มพุฒ พุฒิชัย หรือเป็นเพราะว่าสาวจุ๋ยได้ทำงานจนไม่มีเวลาหรือเปล่า ล่าสุดนะครับเจ้าตัวเผยว่ายังมีความตั้งใจที่อยากจะมีลูกอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ 50-50 ละไม่แน่ใจว่าจะมีได้หรือเปล่าทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับความเครียดที่เกิดขึ้นเองแบบไม่รู้ตัวด้วยช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะฮะรอจังหวะปีหน้าอีกทีหนึ่งด้านสามีก็เข้าใจนะครับจะมีหรือไม่มีก็เป็นความสุขคนละแบบส่วนงานผู้จัดละครตอนนี้ก็แฮปปี้ดีครับ
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าพอมาก้าวมาทำการเป็นผู้จัดแล้วรู้สึกชอบรู้สึก happy รู้สึกว่า เราได้ใช้ความรู้ความสามารถที่สะสมมาแล้วก็ได้เห็นงานต่างๆเนี่ยที่เราทำอ่ะมันเหมือนลูกของเราอ่ะค่ะก็รู้สึกมีความสุข happy ดีนะจริงๆต้องบอกว่าเป็นผู้จัดแบบฟรีแลนซ์นะถ้าเกิดช่องไหนเห็นผลงานหนูก็ยินดีรับใช้ค่ะ plan ที่ยังตั้งใจว่าอยากจะมีน้องอยู่นะคะแต่ตอนนี้ 50-50 แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีได้หรือมีไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือด้วยสุขภาพตัวเองด้วยความเครียดด้วยหลายๆอย่างทำให้มันเหมือนแบบมันยังไม่พร้อมมีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตอนนี้จังหวะยังไม่เหมาะมีเลยนะเพราะว่าถ้าจุ๋ยเป็นผู้จัดแล้วต้องวิ่งอย่างเงี้ยมีไม่น่าจะ work จุ๋ยคิดว่าปีหน้ามันน่าจะเป็นจังหวะที่มาตั้งใจกันอีกรอบหนึ่งเชื่อเรื่องจังหวะที่เหมาะสมดวงอะไรหลายๆอย่างก็คิดว่าปีนี้มันเป็นปีที่โรคภัยมันยังไม่หายขาดนะคะมันยังไม่มีวัคซีนเรายังบินไปต่างประเทศกันไม่ได้เลยอ่ะจุ๋ยก็รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ มีช่วงนี้เราก็อาจจะกังวลเรื่องสุขภาพก็ได้สามีน่ารักเขาบอกว่าไม่มีก็เป็นความสุขอีกแบบมีก็เป็นความสุขอีกแบบจะมีหรือไม่มีอย่าเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ